ดูไม่เหมือนเดิมแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม เพราะบ้านหลังนี้เราทำทั้งประตูรั้วใหม่ทำโรงจอดรถใหม่ แล้วก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับหนึ่งบางกอกนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โครงการธารารมณ์รามคำแหงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยผมพามาดูก็คือบ้านของเราเนี่ยจะมีโรงจอดรถที่อยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับ วันนี้ผมทำการเปลี่ยนใหม่ย้ายโรงจอดรถจากฝั่งซ้ายที่มีหนึ่งจอดเนี่ยให้ไปอยู่ทางฝั่งขวาเนี่ยให้กลายเป็นสองจอดเรียบร้อยแล้วนะครับรวมไปถึงเราทำรั้วขึ้นมาใหม่ แล้วก็ทำพื้นโรงจอดรถขึ้นมาใหม่ให้ด้วยครับ ในส่วนของโรงจอดรถเนี่ยครับเราก็จะทำการปรับถมบดอัด แล้วก็ใช้เป็นตัวของคอนกรีตสแตมป์นะครับให้มีความสวยงาม แล้วก็คงทนถาวรให้ลูกค้าได้ใช้งานนะครับรวมไปถึงโรงคาโรงจอดรถเนี่ยเราก็ออกแบบดีไซน์ให้ใหม่ครับเป็นฝ้าลายไม้เมทัลชีตนะครับเพื่อให้มีความโปร่งแล้วก็สวยงามครับในส่วนฟังก์ชันเดิมที่ต่อจากคราวที่แล้วนะครับเราก็ทำการย้ายประตูที่ของเดิมเป็นประตูไม้นะครับปรับฟังก์ชันการเข้าบ้านให้ไปอยู่ทางขวาคุณลูกค้าสามารถจัดสวนบริเวณนี้ให้กลายเป็นที่นั่งเล่น หรือว่าเป็นสวนหินได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนชั้นหนึ่งภายในนะครับไม่ว่าจะเป็น finishing ในเรื่องของฝ้าสีกระเบื้องเนี่ยเราก็ทำการเปลี่ยนใหม่ให้หมดโครงการเดิมเนี่ยให้มาเป็นหน้าต่างไม้ซึ่งผ่านกาลเวลามาค่อนข้างยาวนานเราก็จะเปลี่ยนให้กลายเป็นตัวของอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของงานปูนเนี่ยที่มีรอยแตกรอยร้าวหรือว่ามีการผุพังตามกาลเวลาเราก็ทำการซ่อมแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้ใหม่ส่วนของฟังก์ชันนะครับเราก็จะมีการเตรียมพวกบล็อกแอร์อะไรไว้ให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของห้องน้ำแล้วก็อันจะเป็นในส่วนของห้องครัวนะครับในส่วนห้องครัวเนี่ยเราก็ทำการทำระบบไฟฟ้าประปาแล้วก็สุขาภิบาลไว้ให้ใหม่รวมไปถึงถังดักไขมันด้วยแล้วก็ทำเคาน์เตอร์ไว้ให้คุณลูกค้าสามารถที่จะใช้งานครัวอันนี้ได้อย่างเต็มที่เลยครับ ส่วนของบันไดเนี่ยเราทำการซ่อมแล้วก็ขัดเคลือบในส่วนที่เสียหายรวมถึงเราบันไดใหม่เนี่ยอันนี้เราทำให้ใหม่เลยครับ ในห้องนอน master นะครับอันนี้เราก็ทำการเปลี่ยน finishing เดิมทั้งหมดนะครับในส่วนของการเป็นปาเก้ให้กลายมาเป็นตัวของลามิเนตนะครับช่องแสงเนี่ยเราเปลี่ยนจากหน้าต่างไม้เป็นหน้าต่างอลูมิเนียมแต่ห้อง master ที่กว้างมากเลยครับ ในส่วนห้องน้ำของห้อง master นะครับอันนี้เราทำการรื้อแล้วก็เปลี่ยน finishing ของห้องน้ำเข้าไปใหม่ปรับฟังก์ชันการใช้งานให้ลูกค้าสามารถที่ใช้งานห้องน้ำได้เต็มที่ครับ ในส่วนของห้องนอนทั้งสองห้องครับเราก็เปลี่ยน finishing ให้ใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ้าเป็นลามิเนตแล้วก็ทาสีครับในส่วนของห้องน้ำรวมเนี่ยเราก็จัดการแก้ไขฟังก์ชันบางส่วนที่ใช้งานจริงไม่ค่อยได้ให้สามารถกลับมาใช้งานได้กับลูกค้าทุกคนครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมการเปลี่ยนฟังก์ชันภายนอกของเราแค่เพียงเราขยับจากโรงจอดรถฝั่งซ้ายมาไว้ฝั่งขวาเพียงเท่านี้เราก็สามารถทำให้โรงจอดรถจากหนึ่งจอดกลายเป็นสองจอดได้ในส่วนของงานระบบเนี่ยบ้านหลังนี้เราทำการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีการตรวจเช็ค คิว ซี ก่อนส่งมอบให้ลูกค้าเสมอครับถ้าชอบคลิป Renovate แบบนี้นะครับสามารถกดไลค์กดติดตามหรือคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ